โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง MonEy X2 นะครับ ก็วันนี้นะครับมีเว็บมานำเสนอนะครับ ก็คือที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็คือรอเว็บมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็คือตอนนี้มันเริ่มไม่มาแล้วนะครับ เว็บนะครับ ก็รอนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิกลิงก์ใต้คลิปมาแล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ขออภัยเสียงไก่นะครับ ทุกเช้าเลยนะครับ ก็กลัวได้ต้มกินอยู่นะครับ ก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมไม่ดาวน์โหลด ผมก็คลิกเข้าถึงนะครับ เข้าถึงรุ่น H5 โดยตรงนะครับ แล้วก็รอนะครับ อันนี้ผมก็กาทิ้งนะครับ ก็มาที่ลงทะเบียนนะครับ ก็อันนี้เป็นชื่อนะครับ ชื่อใส่มั่วนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมกับชื่อธนาคารนะครับ ผมก็ขอใส่มั่วไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ไก่เอ้ย มึงนี่ไปไหนวะ ไอ้สัตว์นะครับ แล้วก็ใส่ตามอันนี้นะครับ 4A C7 นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ที่ลงทะเบียนนะครับ ก็ success แปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไก่เบื่อไก่ กูทำคลิปทีไรแม่งคันเอาคันเอาไอ้สัตว์นะครับ ก็มาที่งานเลเวล1ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเลเวล2เลเวล3มันล็อกนะครับ เรามาที่เลเวล1นะครับ ก็เว็บนี้ก็มาเมื่อวานนะครับ แล้วก็สั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ วันหนึ่งเราจะทำได้1ครั้งนะครับ เพราะว่าเว็บนี้มันแนะนำเพื่อนนะมันให้แนะนำเพื่อนนะครับ มันค่อยจะถอนเร็วนะครับ ถอนเงินเร็วนะครับ มันได้ถอนเร็วอะนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ลืมบอกนะครับ สมัครใหม่ครั้งแรกได้50บาท โอ้โห สมัครใหม่ครั้งแรกได้50บาทนะครับ เนี่ยผมทำงานก็ได้ 4.5 บาทนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ครับลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็คัดลอกได้เลยนะครับ มาดูการผูกบัญชีนะครับ เลขบัญชีนะครับ ผูกบัตรนะครับ ธนาคารนะครับก็จะมี BBAC GSB นะครับ ก็มีหมดนะครับ ก็ถอนได้หมดนะครับ ถอนขั้นต่ำ300 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้แบบว่าห่างหายนะครับ ผมก็แค่รอเว็บมาใหม่นะครับ ก็คือเว็บกว่าจะมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ